สวัสดีครับผมมาร์ทมาโชครับวันนี้อยู่กับน้องเอมมี่อีกแล้วใช่ไหมวันนี้มาเป็นแบบให้เหมือนเดิมนะวันนี้ผมอยู่กับกล้องตัวหนึ่งซึ่งมันออกมาสักระยะหนึ่งแล้วล่ะแต่ว่าเฮ้ยวันนี้อยากจะเอามาลองทำคอนเทนต์อีกสักครั้งเพราะว่า เอาจริงๆอ่ะชอบกล้องตัวนี้มากตรงที่แบบมันเป็นสามารถซูมได้ไกลๆเอมี่ซูมเยอะระดับที่ว่าแบบยี่สิบสี่ สองพันมิลลิเมตรหมายความว่ามีปกติอ่ะเราถ่ายใช่ไหมแบบอ่ะสิบหก สามห้า ยี่สิบสี่ เจ็ดสิบ เจ็ดสิบ สองร้อยมันประมาณสองร้อยถ้าถึงขั้นแบบสามร้อย สี่ร้อยอะไรเงี้ยคือเราแบบเฮ้ยเลนจริงจังแล้วไปถ่ายนกตัวใหญ่ถูกปะแต่ว่ากล้องตัวแค่นี้เนี่ยมันสามารถซูมแบบ optical นะ สองพัน มิลคือเรียกว่าซูมแล้วเลนส์มันยื่นจริงๆเลยไม่ใช่ digital zoom แต่ว่าถามว่ามีดิจิตอลไหมมีแต่ว่า optical เอาเฉพาะตรง optical เนี่ย สองพัน และวันเนี้ยพี่ก็เลยรู้สึกว่าเฮ้ยเอาเลนส์พวกเนี้ยมาถ่าย portrait ดูดิปกติคนก็ไปซูมแบบคอนโดซูมตึกซูมพระจันทร์แหละถ่ายนกถ่ายแมลงอะไรเงี้ยแต่ว่าหลักๆอ่ะคืออยากเอา พี เก้า ห้า ศูนย์ ตัวเนี้ยมาลองถ่าย portrait ดูหมายความว่าพี่อาจจะอยู่ใกล้ๆอย่างนี้เลยแล้วก็ถ่ายแบบว่ายี่สิบสี่มิลดูสามสิบห้ามิลอะไรเงี้ยแล้วเราก็ค่อยๆถอยไปให้เอมี่ตัวเท่าเดิมแล้วดูซิว่าแบบว่า perspective กับ depth of field ก็คือหน้าชัดหลังเบลอมันจะเป็นยังไงเพราะว่าพี่อยากจะบอกว่าเรื่องของ depth of field เนี่ยที่คนอยากจะถ่ายหน้าชัดหลังเบลอคนก็จะไปโฟกัสที่ f number ถูกไหมยิ่ง f น้อยๆรูกว้างๆ depth มันก็จะตื้นถูกไหมแต่ว่าอีกปัจจัยหนึ่งแล้วก็อีกปัจจัยหนึ่งมีสองปัจจัยที่จะทำให้ depth มันมากขึ้นคือหน้าชัดหลังเบลอมากขึ้นคือช่วงของเลนส์ยิ่ง tele อ่ะยิ่งแบบเยอะๆมิลเนี่ยมันก็จะยิ่งละลายอีกอย่างคือระยะไกลระยะใกล้ก็มีผลเอาเวลาเราถ่าย macro จ่อๆเนี่ย depth มันจะบางเลยไหมวันนี้ก็เลยแบบว่าเออมาลองซิว่าพอมันเป็นแบบ สองพัน มิลอย่างเงี้ย พี่จะถ่ายเอมี่ดูว่าเฮ้ย portrait สองพัน มิลเป็นไงอะไรเงี้ย อ่ะเดี๋ยวเราไปถ่ายกันเลยครับตอนนี้ผมก็ให้เอมี่นะไปอยู่ตรงนู้นเลยนะคือไกลมากๆเลยแล้วก็ลองใช้ตัวนี้ดูซึ่งเฮ้ยเมื่อกี้กะว่าไกลขนาดเนี้ยจะใช้ซักแบบ สองพัน มิลอะไรอย่างนี้เลยที่เขาแบบว่าสุด maximum เขาเลยใช่ไหมแต่ว่าเอาจริงๆอ่ะคือระยะตรงเนี้ยมันโฟกัสได้ประมาณแค่ หนึ่งพันสองร้อย มิลประมาณนี้เองคือ หนึ่งพันสองร้อย มิลเอาอยู่แล้วไกลขนาดนี้นะซึ่งเท่าที่ลองถ่ายดูนะคือหนึ่งเลยคือโฟกัสก็ได้ประมาณหนึ่งค่อนข้างยากเหมือนกันไม่ได้แบบว่าเอ้ยจับอะไรขั้นเทพอะไรขนาดนั้นแต่ว่าก็ต้องโฟกัสนิดนึงนะแล้วก็อีกอย่างหนึ่งคือตรงเนี้ยมันเป็น power zoom ก็เป็นดันขึ้นก็เป็น tele นะก็ยื่นไปอีกใช่ไหมแล้วก็ถ้าดันลงมันก็เป็น wide เราเอานิ้วโป้งจับเงี้ยมันถือว่าเฮ้ยมันสะดวกดีแล้วก็อีกอย่างหนึ่งที่ผมชอบมากคือปุ่มนี้ คือเวลาที่เราซูมไปมากๆเนี่ยมุมมันจะแคบมากแล้วเราจะไม่เห็นเลยว่าเราถ่ายหรือเล็งอะไรอยู่แล้วง่ายๆคือผมส่องไปเนี่ยผมไม่เห็นตัวเอมมี่ละผมว่ากดอันนี้มันก็จะหดเข้ามาคือมันจะวายออกนะแล้วก็พอปล่อยอีกทีเราก็ปล่อยให้แบบตรงกลางให้เข้าไปหาเอมมี่ตัวแบบที่เราจะถ่ายอะไรเงี้ยเพราะฉะนั้นเนี่ยปุ่มเนี้ยใช้บ่อยมากแล้วก็มีการหุบเข้าแล้วก็ tele ไปอีกทีหนึ่งเพื่อหา subject ของเรานั่นเองนะถือว่าออกแบบมาค่อนข้างดีแล้วก็ใช้ง่ายในจุดนี้นะ อีกเรื่องที่อยากจะพูดถึงเลยที่มันทำได้ค่อนข้างดีเลยนะคือเรื่องของการสั่นเวลาที่ผมอันเนี้ยผมซูมแบบว่า สองพัน มิลเลยไปที่ดอกไม้ตรงนู้นเลยนะคือยอดไกลๆเลยเพื่อ test ดูอะไรแบบเนี้ย สองพัน มิลบนการใช้มือถือกล้องถ่ายถือว่าทำได้นะแต่ว่า ถามว่ายากไหมก็ประมาณนึงแต่ว่าถ้ามือนิ่งพอเนี่ยสามารถจัด compose ได้เลยครับ โอเคฮะตอนนี้เราได้มุมของสะพานเขียวแล้วแล้วก็เดี๋ยวได้ลองถ่ายดูตั้งแต่ ยี่สิบสี่ มิลจนไปถึง สองพัน มิลเลยตรงนู้นเลยถอยผมจะถอยสุดๆเลยดูว่าผลลัพธ์ออกมาจะเป็นยังไงครับ ก็ต้องบอกว่า สองพัน มิล ไกลมากไกลจนแบบเอมี่มันเหงาแล้วนะก็คือไอ้ถุงน่องแดงๆตรงนู้นอะคือไกลมากๆแต่ว่าเท่าที่รู้สึกนะคือเรากะว่าเฮ้ยพอมัน สองพัน มิลแล้วถอยไกลขนาดเนี้ยมันอาจจะแบบเฮ้ยหน้าชัดหลังเบลอหรือเปล่านะแต่เท่าที่เห็นภาพอ่ะมันก็ไม่ได้หลังเบลออะไรขนาดนั้นนะเพราะว่าเออโอเค depth มัน depth มันลึกแหละแล้วก็รู้สึกว่า โอเคพอ depth ลึกมันถ่ายง่ายเราไม่ต้องแบบว่าเฮ้ยมีหลุดโฟกัสอะไรมากอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าเราก็จะไม่ค่อยได้หน้าชัดหลังเบลออะไรมากๆถ้าวัตถุหรือว่าเอ่อ background เนี่ยมันไม่ได้ไกลกันขนาดนั้นนะก็ถือว่าเฮ้ยพอจะถ่าย portrait ได้แต่ว่าได้หน้าชัดหลังเบลอแบบเยอะๆตามที่คาดไหมก็ไม่ได้ขนาดนั้นครับ ต้องบอกว่า Nikon Coolpix P เก้าห้าศูนย์ ตัวนี้นะถือว่ามันที่อเนกประสงค์มากถูกไหมมีเมื่อกี้ลองถ่าย portrait มาก็ถือว่าเฮ้ยมันน่าสนใจนะมันมีช่วงแบบหน้าชัดหลังเบลอนู่นนี่นั่นถูกไหมแล้วก็พอจะถ่ายได้ต้องบอกงี้คือมันเป็น cover หมดเลยแต่ว่าหลักๆคือเหมาะกับสายส่องใครจะถ่ายนกถ่ายอะไรที่มันอยู่ไกลๆถ่ายตึกถ่ายอะไรเงี้ยที่มันอยู่ไกลๆอะไรเงี้ยอันเนี้ยสามารถ cover หมดเลยนะแต่ว่าเรามาพูดถึงเรื่องของเทคโนโลยีของเขาก่อนเลยก็คือเรื่องของการโฟกัสว่ามันเก่งมากไหมนู่นนี่นั่นอะไรเงี้ยอาจจะไม่ได้เก่งอย่าลืมว่ามันเป็นแค่ compact Coolpix นะราคาไม่กี่หมื่นบาทประมาณ สองสาม หมื่นอะไรแบบเนี้ยแล้วก็อีกอย่างหนึ่งคือเรื่องของ quality เลนส์เนี่ยเอมี่อย่างที่พี่บอกไปแล้วว่าปกติเขาถ่ายนกเนี่ยเขาใช้เลนส์สี่ร้อยมิลหกร้อยมิลแปดร้อยมิลอะไรเงี้ยตัวหนึ่งอ่ะประมาณแบบ สาม สี่ ห้าแสนอะไรอย่างนี้เลยถูกไหมแต่ว่าตัวนี้เนี่ยต้องบอกว่ามันซูมได้ทุกช่วงเลยแต่ว่ามันราคา สองสามหมื่น ก็แน่นอนว่าคุณภาพได้ประมาณหนึ่งนะแล้วก็ผมก็แนะนำให้ถ่ายในที่แบบว่ามีดงมีแดดมันก็จะโฟกัสดีขึ้นรวมถึงคุณภาพดีขึ้นถ้าแสงเยอะนั่นเองนะตัวนี้ถือว่าน่าสนใจมากสำหรับสายส่องนะใครที่ชอบตัวนี้นะก็สามารถไปจัดหากันได้ฮะที่ FOTOFILE ทุกสาขานะวันนี้ลาไปก่อนฮะกับ VlogHappened นะครั้งหน้าผมมาร์ทมาโชจะเอากล้องและเลนส์อะไรมาลองไปติดตามกันตอนหน้าได้ครับ